สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำหมัดใหม่ จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นหมัดหรอกมันก็เป็นเท้าอะนะ เราก็กดมาตรง stat นะครับแล้วก็มาที่โปรไฟล์ แล้วก็มาตรงนี้ Fighting Style นี่ Striker เราก็กดปุ๊บ กดตรงที่ล็อกนะครับแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้างโอ้โหเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายขนาดนี้เลยเหรอ ขั้นแรกนะครับเราก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเกาะใหม่นะครับ โอเคเป็นเกาะนี้นะ อ้าวยังไม่เปิดแมปให้ <laughs> มันไม่เปิดแมปให้อ่ะ โอเคเอาเป็นว่าทุกคนก็มาทางนี้นะครับ บนขวา จากนั้น เอ็น พี ซี มันชื่อว่าอะไร ติกิตาก้า ใครคือติกิตาก้า โอเคเจอแล้วติกิตาก้ากำลังเดาะบอลอยู่ มันก็อยู่หน้าเกาะเลยอะนะ ปึ๊บโอเครับแล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเวลเท่าไหร่นะ ผม สี่พันหกร้อย ก็รับได้ จากนั้น step ที่สอง Defeat กิติทีฟตัวอะไรวะเนี่ย Fugitive เหรอ โอเคครับก็เป็นมอน สี่พันห้าสิบ มันก็คือเกาะแรกนั่นแหละ เกาะกลาง เราก็ cutscene โอเคเรียบร้อย ต่อไปนะครับจัดการ The Deep One โอเค The Deep One นะเป็นมอนเวล สี่พันสองร้อย อยู่เกาะเดิม เรียบร้อย ต่อไปนะ Fishman King Guard อ๋อนี่ไง เห็นเลย แล้วให้จัดการกี่ตัวมันเป็นมันไม่ใช่บอสนี่ เขาไม่ได้บอก อ๋อไม่ใช่ดูผิด อันนี้มันเป็น Fishman Guardian มันต้องเป็น King ด้วยนี่ไง ก็คือไอ้ตัวนั้นแหละนะ ก็ว่าอยู่มันจะให้เราจัดการพวกลูกกระจอกอย่างนั้นเหรอ เฮ้บเรียบร้อย ต่อไป Lord of Saber อุ้ยแล้วมันมาพอดีเลยนะเอ๊ะมันเป็นโกโจปะเนี่ย <laughs> Lord of Saber เป็นโกโจอ่าตาย ตายแล้วแต่ว่ายังติด cutscene นะครับ Lord of Saber ไม่ใช่แบบแช่งเหรอ เดี๋ยวนี้โกโจใช้ดาบแล้วนะ โอเคเรียบร้อย ต่อไป give bomb ให้กับติกิตาก้า เฮ้บออกไปเลยครับ แล้วกดทีมันขึ้นมาสองหน้าต่างเลย อ้าวผมจะ give ยังไงอ่ะ อ๋ออ๋อเราไม่ต้องถือ โอเค step ที่เจ็ดเราต้องไปตกปลา เขาจะให้เราไปหาปลาโอ้โห การจะเป็นนัก football นี่เราก็ต้องตกปลาเป็นนะ เราก็ต้องไปทำเบ็ดตกปลานะครับ อ่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ทำไม่เป็นใช่ไหม เดี๋ยวนะเหมือนเราต้องไปเกาะนี้ปะ โอเคใช่นะ ให้ทุกคนมาที่เกาะนี่แหละ The Shallow เนี่ยโอเคให้ทุกคนมาที่ปราสาทนะครับแล้วก็ ขึ้นไปข้างบน คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ใช่ปะ ไม่ใช่ คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไง <laughs> ถูกแล้ว โอเคตัวนี้แหละ เขาก็ให้เรานี่ไงคราฟเบ็ดไป จากนั้นก็ได้เวลาเป็นชาวประมง โอ้ What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ย What the โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ปลามาครบแล้วนะ ซึ่งตัวนั้นน่ะ หายากสุดละไอ้ sapphire laser อะไรเนี่ย มันเป็นแค่ระดับ epic นะ แต่ว่าหาทำไมผมหายากอะ โอเคนะ submit ไป บอกเลยว่าการตกปลานี่ใช้เวลานานสุดละ นานไม่นานคิดดูจนผมแบบตกปลาเลเวลสองอะ ถึงจะได้มาไอ้ตัวเลเซอร์ จากนั้นครับใช้เงิน ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ใช้ ยี่สิบ gem โอ้โห ดีนะที่เรามันใช้ gem น้อย เพราะว่าเราเพิ่งไปเสีย gem กับเอ่อทำผลสายฟ้าตื่น อันนี้ทำไมมันเหมือนคนละโลกกับทำผลตื่นเลยวะเนี่ยยี่สิบปึ๊บ เออ ตอนนี้เราก็ได้กลายเป็นนักฟุตบอลละฮึบตีธรรมดา เป็นการเตะฟุตบอล เตะฟุตบอลแต่ว่าฟุตบอลไม่ไปไหนนะ มาดู skill Z ฮึบ นี่ เตะฟุตบอลเป็นเส้นตรงฮึบ skill X ยังไง โอเค เตะฟุตบอล มันก็ต้องเตะฟุตบอลอยู่แล้วแหละ จะเป็นแบบว่าเตะฟุตบอลระเบิดอ่ะฮึบ นี่ แต่ทำไมรู้สึกมันลีลานิดนึง คือแบบว่ากว่าจะเตะก็ฮึบ กลุ่ม skill C เฮ้ย อันนี้ง้างปึ๊บ เฮ้ย มันเตะกี่รอบฮึบ มันจะเตะสามรอบนะครับ skill V อ้าว อย่าบอกนะว่าเป็น cutscene อีกอะอาจจะต้องใช้ใส่ศัตรู skill E ปุ๊บ นี่ warp ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ warp โอเค เดี๋ยวเราไปดู damage โอเค มาดู damage skill Z ปึ๊บ อุ้ยหมื่นเก้าแรงอยู่นะปึ๊บ อ้าวทำไมหมื่นสี่เมื่อกี้มันมันโดนสองฮิตเฮ้บอ้าว ตอนนั้นเราทำมันโดนสองฮิตได้ไงวะ skill X ตุ่ม นี่ไงหมื่นเก้าอ่ะเฮ้บ skill C ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill C มันสามฮิตอยู่ละ หมื่นเจ็ด โอเคมาดู skill V เนี่ย มันใช้ยังไง อ๋อ เย้ <laughs> cutscene เน้น cutscene อีกแล้ว cutscene เฮ้บ นี่โอ้ หมื่นห้าเองเหรอ เออ cutscene อย่างดีทำไมมันหมื่นห้า ส้มอ่าหมื่นหก skill E มี damage ปะ เฮ้ยมีอยู่ นึกว่าจะแบบว่า warp อย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันทำไมสี่ฮิต อ๋อหรือว่าเป็นอ๋อโอเคน่าจะเพราะไอ้ passive ผมที่มันจะมีโอกาสสร้างระเบิดเล็กๆแบบว่าตีไปแล้วมันจะ มี damage เพิ่มเติมอ่ะเอาง่ายๆ โอเคครับทุกคนก็เอาไว้เท่านี้นะ กับ หมัดใหม่หมัด football ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บะบะ